สวัสดีครับทุกคนพบกับ Water Green Channel นะครับในคลิปนี้ใครที่ชอบเล่น tiktok นะครับแต่ยังทำคลิปวิดีโอไม่เป็นคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำวิดีโอในแอป tiktok ทั้งหมดนะครับแล้วโพสต์ ขึ้น tiktok นะครับโดยในคลิปนี้จะแนะนำเครื่องมือการตัดต่อบนแอป tiktok ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจที่จะทำวิดีโอบนแอป tiktok และโพสต์ขึ้น tiktok นะครับในคลิปนี้เชิญเข้ามาดูเลยนะครับ อ่ะเกริ่นนานเดี๋ยวจะเบื่อกันนะครับไปดูกันเลยนะครับว่าวิธีการใช้งาน แอปสร้างวิดีโอบน tiktok ใช้งานยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับไปโอเคครับสำหรับใครที่ต้องการดูไปด้วยแล้วก็ทำตามแล้วก็ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับก็หยิบมือถือขึ้นมาแล้วก็เข้าแอป tiktok เลยนะครับ เมื่อเข้ามาที่แอป tiktok นะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงมากนะครับเพราะว่าคลิปแรกผมได้แนะนำบางอย่างไปแล้วนะครับเราไปดูการสร้างวิดีโอเลยนะครับก็มาแตะที่เครื่องหมายบวกตรงกลางนะครับด้านล่าง โอเคตอนนี้ผมเลือกกล้องหลังอยู่นะครับวิธีเลือกกล้องหน้านะครับจะอยู่ด้านบนนะขวามือบนสุดเลยนะครับที่มีลูกศรไล่กินหางกันเนี่ยที่มีคำว่าพลิกนะครับแตะตรงนี้นะครับเพื่อสลับกล้องหน้าในคลิปนี้สมมุติว่าการสร้างวิดีโอเป็นการลิปซิงค์นะครับหรือว่าการเต้นนะครับอย่างเช่นอ่ะถ้าต้องการถ่ายคลิปเต้นอันดับแรกเลยนะครับมาเลือกเพิ่มเพลงก่อนเลยนะครับก็อยู่ด้านบนบนหัวผมเนี่ยนะจะมีคำว่าเพิ่มเสียงนะครับแตะไปที่เพิ่มเสียงเมื่อแตะเข้ามาที่เพิ่มเสียงเนี่ยก็จะมีเพลงให้เราเลือกอยู่นะครับด้านล่างนะครับสามารถแตะเพื่อฟังได้นะครับ อ่าฟังดูก่อน ถ้าไม่ชอบก็ แตะเพื่อคืนนะครับเพื่อผ่านและสามารถมาพิมพ์ค้นหาตรงค้นหาตรงนี้นะครับอ่าอย่างเช่นเนี่ยนะครับเพลงนี้ผมเคยพิมพ์หานะครับอันแรกเนี่ยเดี๋ยวผมแตะขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเราก็ลองฟังดูนะครับ อ่าไม่ชอบก็แตะเพื่อผ่านนะครับอย่าไปแตะเครื่องหมายถูกนะครับถ้าแตะเครื่องหมายถูกนี่ถือว่าเป็นการเลือกเพลงนะครับสัญลักษณ์ด้านขวามือเนี่ยนะครับเป็นการเพิ่มเพลงโปรดเข้าไปนะครับแตะเนี่ยนะครับก็จะเป็นการเพิ่มเพลงลงในรายการโปรดนะครับผมถ้าไม่ต้องการก็แตะออกนะครับอ่าอย่างเช่นคลิปนี้จะอัดคลิปเต้นแล้วกันอ่ะก็ใช้เพลงที่กำลังฮิตกันนะครับใช้เพลงนี้นะ จากนั้นแตะที่เครื่องหมายถูกนะครับเพื่อใช้เพลงอ่าเพลงก็มาแล้วทีนี้ก่อนจะอัดคลิปเนี่ยก็ต้องมีการแต่งหน้าก่อนใช่ไหมครับถ้าไม่ใช้เอฟเฟกต์นะบางคนอาจจะใช้เอฟเฟกต์เลยนะครับในการแต่งหน้า ทำผิวสวยอะไรเนี่ยแต่บางคนก็แต่งเองนะครับถ้าจะแต่งเองนะครับมาใช้เครื่องมือแต่งสวยนะครับอันที่สี่นะนับจากบนลงล่างนะครับด้านขวามือเนี่ยแตะขึ้นมานะครับมาดูตรงใบหน้าก่อนใบหน้าก็จะมี ผิวเนียนรูปร่าง ปรับตาปรับจมูกได้หมดนะครับเนี่ยใช้นิ้วแตะแล้วเลื่อนหาดูเลยนะครับ ว่าต้องการปรับอะไร อย่างเช่นถ้าต้องการปรับจมูกนะครับ แตะเมื่อแตะขึ้นมาแล้วเนี่ยอ่ะก็จะมีการปรับง่ายๆนะครับ เราสามารถแตะเลื่อนเพื่อปรับจมูกนะครับเห็นไหมครับ จมูกก็จะแคบลง นะครับ จากบานๆก็จะแคบลงนิดนึง สมมุติถ้าไม่ชอบนะ มาแตะที่ reset นะครับ จะมี reset อยู่ แล้วก็แตะที่ละทิ้ง ตรงนี้ใช้งานได้เนาะ ใครอยากแต่ง อะไรแบบไหนก็มาปรับได้เลยนะครับ แต่งหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบเหมือนเบ็ดเสร็จนะครับ อ่า แตะขึ้นมาสักภาพนะครับ ก็จะมีเลเวลปรับให้อีกเช่นกันนะครับผม เนี่ยปรับเลยนะครับว่าต้องการสว่าง แค่ไหน แต่งหนาแค่ไหนเนี่ยปรับเอาเลยนะครับ อันนี้แบบหนาจัดพอกแป้งเยอะจัดแสงเยอะจัดนะครับ โอเค อันนี้ก็เลื่อนลงมา ถ้าไม่ต้องการเช่นเดิมนะครับ แตะที่ reset แล้วก็ละทิ้ง โอเค ตรงนี้ใช้งานเป็นนะครับ แต่งหน้า หลังจากแต่งหน้าเสร็จแล้วเนี่ย เพลงที่เราเลือกมาเนี่ย การจะเข้าไปปรับเพลงเนี่ย ให้ได้ตามที่เราต้องการน่ะ ก็มาแตะตรงที่มีตัวโน้ตแล้วก็มีรูปกรรไกรนะครับ แตะเข้าไป อ่า วิธีตัดเพลงตรงนี้เนี่ย มันจะตัดเฉพาะในช่วงเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ โดยการเอานิ้วมาแตะที่เวฟของเสียงเนี่ย แล้วเลื่อนไปข้างหน้านะ ให้ดูที่ขอบโทรศัพท์ด้านซ้ายเลยนะครับ นั่นเป็นจุดเริ่มต้นของเพลงนะครับ แล้วก็จะมีเวลาบอกอยู่นะ ว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับ อ่ะผมปล่อยมือ เพลงก็จะเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ ถ้าต้องการเนี่ยแตะถูกตรงนี้เลยนะครับ เครื่องหมายถูกเนี่ย ทีนี้ผมจะให้ฟังนะครับ เพลงก็จะเริ่มต้นจากที่เราตัดออกตะกี้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ ตรงนี้ผมกลับก่อนนะ กลับมาที่เดิม อ่า ตรงนี้ออกนะครับ ก็เอาจุดเริ่มต้นเลยแล้วกัน เลื่อนมาทางขวาสุด แล้วก็แตะเครื่องหมายถูก อ่า ไม่ตัดออกนะ แต่ก่อนจะอัดคลิป ผมแนะนำตรงนี้ไว้ก่อน นั่นคือการ speed นะครับ เวลาอัดคลิปเนี่ย ถ้าแตะด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นการ slow วิดีโอนะครับ มาเลือกด้านขวาเนี่ย สองเอ็กซ์ หรือ สามเอ็กซ์ เนี่ยก็จะเป็นการ speed วิดีโอนะครับ หลังจากบันทึกวิดีโอเสร็จเนี่ย วิดีโอก็จะออกมาแนว speed นะ เดี๋ยวผมจะสาธิตการบันทึกวิดีโอแบบ speed ให้ดูแล้วกันนะครับ อ่ะ แตะที่ บันทึกวิดีโอนะครับ เดี๋ยวผมแกว่งมืออย่างนี้นะ แต่เพลงเห็นไหมครับ เพลง อ่ะ ผมพอแค่นี้แล้วกัน เป็นไงครับ มันก็จะเป็นการ speed โอเค ก็เห็นภาพคร่าวๆนะครับ การใช้ speed ตรงนี้ออกนะครับ วิธีออกก็ให้มาแตะที่สัญลักษณ์ความเร็วเหมือนเดิมนะครับ ก่อนจะไปขั้นตอนการตัดต่อคลิปก็ต้องอัดคลิปก่อนนะครับ ก่อนจะอัดคลิปจริงๆผมอธิบายไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ตัวเลือกบนปุ่มบันทึกแล้วก็ด้านล่างบันทึกนะครับ บนปุ่มบันทึกวิดีโอเนี่ยจะมีภาพกับวิดีโอนะครับ ใช้นิ้วเลื่อนไปซ้ายขวานะครับ ตอนนี้เราจะถ่ายวิดีโอแล้วก็เลือกวิดีโอนะครับ และการบันทึกเนี่ยใครจะเลือกด่วนก็ได้นะครับ จะเลือกกล้องก็ได้นะครับ ใช้นิ้วเลื่อนมาซ้ายขวาเหมือนกันนะครับอ่ะเลือกกล้อง การเลือกกล้องเอ่อเราสามารถหยุดขั้นได้นะครับ แล้วไปทำอะไรก่อนก็ได้ แล้วกลับมากดปุ่มบันทึกบันทึกวิดีโอต่อได้นะครับผม ทีนี้มาเริ่มบันทึกวิดีโอกันเลยนะครับ แตะ ที่ปุ่มสีแดง ตรงความเร็วผมลืมไปที่ หนึ่งเอ็กซ์ นะครับ ไปที่คูณหนึ่งเนี่ยนะครับ ผมเลือก สามเอ็กซ์ อยู่นะครับ ต้องกลับไปที่คูณหนึ่งก่อนนะครับผม อ่า แล้วค่อยออกนะครับ เมื่อกี้ผมลืมโทษทีโทษที โอเค ก่อนจะบันทึกวิดีโอเนี่ย สามารถเลือกเวลาได้นะครับ ต้องการบันทึกวิดีโอนานเท่าไหร่นะครับ ก็จะมี สาม นาทีแล้วก็ หนึ่ง นาทีแล้วก็ สิบห้า วินะครับผม โอเค เลือกแค่ สิบห้า วินะครับ ง่ายๆ มาเริ่มบันทึกวิดีโอกันเลยนะครับผม
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me.
หลังจากที่บันทึกวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตัวเลือกต่อมาที่จะทำก็คือการตัดวิดีโอนะครับผม ก็คือไปที่สัญลักษณ์ปรับแต่งคลิปนะครับ แตะขึ้นมานะครับ เมื่อเข้ามาหน้าปรับแต่งคลิปเนี่ย ด้านบนก็จะมียกเลิกแล้วก็บันทึกนะครับ มุมซ้ายเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์กลับวิดีโอนะครับ สามารถแตะเพื่อกลับวิดีโอนะครับ ว่าต้องการวางวิดีโออยู่แนวไหนนะครับวิธีตัดคลิปบนแอป tiktok นี้ก็ง่ายมากนะครับ เอานิ้วไปวางตรงเส้นสีขาวๆนะครับ เรียกว่า playhead นะ แล้วแตะค้างไว้เลื่อนไปเลื่อนมาหาจุดที่ต้องการตัดนะครับผม ซึ่งในการตัดเนี่ยจะตัดได้เฉพาะหัวท้ายนะครับ เมื่อได้จุดที่ต้องการตัดแล้วนะครับ อย่างเช่นถ้าต้องการตัด หัวคลิปก่อนนะครับ ก็เอานิ้วไปแตะตรงขอบสีแดงๆนะ ตรงจุดเริ่มต้นของคลิปเนี่ยเลื่อนขึ้นลงนะครับ เมื่อพบจุดตัดที่ต้องการตัดแล้วก็ปล่อยนิ้วออกนะครับ เช่นกันนะครับ ถ้าต้องการตัดด้านหลังคลิปเนี่ยก็เอานิ้วไปแตะตรงสีแดงๆนะที่ท้ายคลิปแล้วเลื่อนขึ้นลง เมื่อเจอจุดที่ต้องการตัดก็ปล่อยนิ้วออกนะครับ ก็จะเป็นการตัดคลิปในแอป tiktok แล้วนะครับ สมมุติว่าตัดคลิปเสร็จแล้วนะ ก็แตะที่บันทึก เดี๋ยวนี้ วิดีโอเราก็ได้เฉพาะช่วงที่เราต้องการแล้วนะครับ ถ้าต้องการใส่ฟิลเตอร์นะครับผมก็แตะที่ฟิลเตอร์นะ ที่เป็นรูปวงกลมสามอันซ้อนกันเนี่ย ก็จะมีฟิลเตอร์ให้เลือกมากมายนะครับผม ใช้นิ้วเลื่อนซ้ายขวาดูเลยนะครับ ต้องการฟิลเตอร์ไหนก็แตะ แล้วก็มีเลเวลให้ปรับนะครับ ว่าต้องการเอาเข้มหนาบางขนาดไหนนะครับผม อ่ะสมมุติเอาโทนนี้นะครับ วิธีเสร็จสิ้นการทำงานก็คือแตะที่หน้าจอเลยนะครับ อ่าก็ถือเป็นการใส่ฟิลเตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ การพากย์เสียงนะครับ แตะขึ้นมา สมมุติว่าเราต้องการใส่เสียงเพิ่มเข้าไปนะครับ อย่างเช่นเราต้องการเพิ่มเสียงพูดนะครับ วิธีทำก็คือแตะที่ปุ่มบันทึกเสียงค้างไว้แล้วก็พูดนะครับ เราต้องการพูดคำไหนก็พูดไปเลยนะครับ พูดเสร็จก็ปล่อยนิ้วนะครับผม สวัสดีครับ ถ้าต้องการยกเลิกนะครับ ก็จะมีปุ่ม undo อยู่ด้านขวานะครับ ที่เป็นลูกศรโค้งๆนะครับ แตะครั้งหนึ่งเสียงก็จะหายไปแล้วนะครับ สมมุติว่าทำงานเสร็จเรียบร้อยนะเนี่ย แตะที่บันทึกด้านบนขวานะอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมานะครับมาดูที่เอฟเฟกก็จะอธิบายข้ามไปข้ามมานิดหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ แตะที่เอฟเฟกนะครับ การใส่เอฟเฟกมีวิธีการใส่ไม่ยากนะครับ ก่อนจะดูวิธีการใส่นะครับ มาดูด้านล่างสุดเลยนะครับ ก็จะมีตัวเลือกอยู่นะ ก็จะมี visual การเคลื่อนไหว สติกเกอร์ transition แล้วก็ split แล้วก็เวลานะครับ มาดูอันแรกก่อนแล้วกันนะครับ visual การใส่เอฟเฟกตัวนี้นะครับ เราใช้นิ้วเนี่ยมาแตะตรง playhead นะครับ สีขาวๆเนี่ยแล้วเลื่อนหาช่วงเวลาที่ต้องการใส่นะครับ สมมุติต้องการใส่เอฟเฟกแค่ช่วงแรกนะครับ เลื่อนหาดูนะครับ ต้องการใส่เอฟเฟกตัวไหน ใช้นิ้วปัดหาได้เลยนะครับอ่ะสมมุติต้องการใส่เอฟเฟกตัวนี้ boost เนี่ยนะครับ แตะค้างไว้ อ่ะแค่นี้พอ ถ้าต้องการใส่ทั้งวิดีโอก็แตะยาวเลยนะครับ ทีนี้การเคลื่อนไหวต้องการใส่ไหม ถ้าต้องการใส่ก็ แตะเลยนะครับ นี่ แตะค้างไว้เลยนะครับ ใส่จนจบวิดีโอก็ได้นะครับผม อ่ะมาดูการใส่สติกเกอร์นะครับ วิธีใส่สติกเกอร์เนี่ยก็มาแตะที่สติกเกอร์ที่ต้องการใส่ ช่วงเวลาที่ต้องการใส่ก็เหมือนการตัดคลิปนะครับ มาแตะด้านซ้ายมือนะครับ แตะค้างไว้นะครับ แล้วก็เลื่อนหาจุดที่ต้องการใส่ เวลาจบนะครับ ต้องการให้จบแค่ไหนอ่ะสมมุติใส่แค่นี้ ลองเล่นดูนะครับ อ่าโอเค ต่อมาการใส่ transition นะครับผม แนะนำรวดเดียวเลย คลิปจะได้ไม่ยาวนะครับ วิธีใส่นะครับ เหมือนกันกับ visual นะครับ แตะค้างไว้นะครับผม ใส่อันนี้นะครับ สาม สอง หนึ่งเนี่ย อ่าลองเล่นดู ต่อมาการใส่ split นะครับ แตะที่ split นำ playhead มาวาง แล้วก็แตะที่ split อันไหนที่ต้องการใส่นะครับ แตะค้างไว้ ต้องการเลิกใส่ก็ undo นะครับผม โอเค มาดูการใส่เวลานะครับ เวลาเนี่ยก็จะมี reverse เล่นซ้ำแล้วก็ slow นะครับ ถ้าใส่ reverse นะครับ แตะที่ reverse reverse นี่ไม่สามารถปรับแต่งอะไรได้นะครับ จะเป็นการใส่แบบนี้เลยนะครับ ใส่แล้วเสร็จเลยนะครับ อ่ะ มาดูอันที่สองนะครับ เล่นซ้ำ แตะที่เล่นซ้ำ ตรงนี้สามารถปรับช่วงเวลาได้นะครับ ว่าต้องการให้เล่นซ้ำตรงไหนนะครับ แล้วก็ระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ จะเล่นซ้ำให้ประมาณสามครั้งนะครับผม อ่ะ ทีนี้ถ้าใส่ slow การ slow ก็ประมาณนี้นะครับ การปรับก็เหมือนกันนะครับ ต้องการให้ slow ช่วงไหนก็ขยับใช้นิ้วแตะแล้วก็ขยับนะครับ ซึ่งทั้งสามนี้จะใส่พร้อมกันไม่ได้นะครับผม จะใส่ได้แค่อันเดียวนะครับ ทีนี้สมมุติว่าทำคลิปเสร็จแล้วนะครับ แตะที่บันทึกเลย อ่ะ ได้คลิปมาแล้วนะครับ ต่อมามาดูสติกเกอร์นะครับ สัญลักษณ์อันที่สองนะ แตะที่สติกเกอร์สติกเกอร์นี่จะมีให้เลือกเยอะมากนะครับ สามารถพิมพ์หาก็ได้นะครับผม อ่ะ เข้าอีกรอบหลุดๆนะครับ แตะที่พิมพ์หาเนี่ย สมมุติว่าต้องการหาคำว่าเครื่องบินเนี่ย พิมพ์หาได้เลยนะครับ เครื่องบิน ก็จะมีเครื่องบินมาให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ สามารถเลื่อนขึ้นดูได้นะครับโทษทีนะครับ เน็ตไม่แรงนะครับผม ต้องการหาอะไรนี่พิมพ์หาได้เลยนะครับผม สมมุติต้องการใส่เครื่องบิน อ่ะ ใส่เครื่องบินอันนี้ แตะที่เครื่องบินนะครับ ทีนี้เครื่องบินเนี่ยเราสามารถแตะค้างไว้แล้วก็เลื่อนหาจุดวางได้นะว่าต้องการวางตรงไหนนะครับผม แตะค้างไว้นะ อ่า สมมุติต้องการวางตรงนี้ ต่อมานะครับ การใส่ข้อความนะครับผม การใส่ข้อความนะครับ อันบนสุดเลยนะครับ ขวามือแตะขึ้นมา เสร็จแล้วพิมพ์เลยนะครับ พิมพ์เสร็จแล้วนะครับ เลือกการวางนะครับ ที่ขีดสี่ขีดนะครับ แตะซ้ำๆไปเรื่อยๆนะครับ ต้องการวางตรงไหน ต่อมาสัญลักษณ์ถัดมาก็เป็นการเลือกนะครับ รูปแบบของตัวหนังสือ ต้องการให้ตัวหนังสือหรือข้อความของเราเนี่ย เป็นรูปแบบไหนก็แตะเลือกได้เลยนะครับ ข้างล่างก็เป็นสีนะครับ สมมุติว่าใส่ข้อความเสร็จแล้วนะครับ ก็แตะที่เสร็จสิ้นนะครับ เสร็จแล้วจะมีการปรับแต่งอีกนิดนึงนะครับ อย่างแรกก็คือการหาตำแหน่งวางตัวหนังสือด้วยตัวเองนะครับ วิธีทำก็คือเราเอานิ้วมาแตะที่ข้อความเนี่ย แตะค้างไว้นะครับ แล้วเลื่อนหาจุดวางนะครับ เราต้องการวางข้อความตรงไหนอย่างเช่นต้องการวางตรงนี้ ถ้าเราต้องการกำหนดระยะเวลาแตะที่ข้อความนะอ่าก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมา ให้เราดูว่าเราต้องการแก้ไขอันไหนนะครับ อันแรกก็คือกำหนดระยะเวลาที่สองก็คือแก้ไขตัวหนังสือนั่นเองนะครับอ่าทีนี้เราจะเข้าไปกำหนดระยะเวลานะครับ แตะตรงนี้อ่าการปรับก็เหมือนการตัดคลิปเลยนะครับ หรือการใส่เอฟเฟกต์บางเอฟเฟกต์นะครับ วางข้อความตรงไหนนะครับ ให้เลื่อนไป head เนี่ยหาจุดที่ต้องการวางข้อความ แล้วก็จุดสิ้นสุดข้อความนะครับ สมมุติว่ารู้แล้วนะครับว่าต้องการให้ข้อความเนี่ยแสดงช่วงไหนเนี่ยก็แตะเพื่อปรับนะครับ แตะค้างไว้แล้วก็เลื่อนนะครับ จุดสุดท้ายเหมือนกันนะครับ แตะค้างไว้แล้วก็เลื่อนขึ้น เสร็จแค่นี้นะครับ แตะที่เครื่องหมายถูกนะครับ ด้านล่างขวาเนี่ยเพื่อเป็นการเสร็จสิ้นนะครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me.
รู้สึกว่าคลิปจะสะดุดนิดหนึ่งนะครับ ไปพลาดบางจุดนะครับ ตอนใส่เอฟเฟกต์นั่นแหละครับ ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเป็นตัวอย่าง ในการสร้างวิดีโอโดยใช้เครื่องมือการตัดต่อบนแอป tiktok เนี่ย วิธีใช้เครื่องมือทั้งหมดก็มีแค่นี้นะครับผม เพียงเท่านี้เราก็ได้คลิปเพื่อที่จะโพสต์บน tiktok แล้วนะครับ วิธีโพสต์ไปบน tiktok ก็ให้มาแตะที่ถัดไปนะ ใส่ชื่อวิดีโอได้เลยนะครับ ต้องการใส่ชื่ออะไรก็ใส่ไปนะครับ จากนั้นถ้ามีชื่อเฉพาะของตัวเองนะครับ ก็มาแตะชื่อเฉพาะก็จะเป็นแฮชแท็กนะครับอ่าแตะที่แฮชแท็กอ่าของผมก็จะมีแฮชแท็กอยู่สองแฮชแท็กนะครับ เสร็จแล้วถ้าแตะไม่ไปเนี่ยเราไปแตะที่ลูกศรด้านบนก่อนสักหนึ่งครั้งก่อนก็ได้นะครับ แล้วแตะที่ถัดไปอีกทีอ่าก็จะมาที่เดิมนะครับ ต่อมานะครับตำแหน่งเนี่ยถ้าต้องการอบอกตำแหน่งว่าเราโพสต์ที่ไหนนะครับ ก็มาแตะเลือกนะครับ อย่างของผมเนี่ยก็จะเป็นโครงการรังสิตซิตี้นะครับ ก็แตะเลือก การเลือกหน้าปกนะครับ มาแตะตรงนี้นะครับ แตะที่เลือกหน้าปกนะ เสร็จแล้วเนี่ยมาแตะเลือกด้านล่างคลิปเนี่ยนะครับ ว่าต้องการเลือกหน้าปกอันไหน อย่างเช่นต้องการเลือกหน้าปกอันนี้ แตะเสร็จ แตะที่บันทึกนะครับ ด้านบนขวาอ่าก็จะได้หน้าปกของคลิปเรานะครับ จากนั้นแตะที่โพสต์ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมทำขึ้นมาเป็นตัวอย่าง ผมก็ไม่แตะโพสต์นะ ผมแตะเป็นฉบับร่างแล้วกันนะครับผมโอเคครับ เป็นไงบ้างครับ การใช้แอป tiktok เพื่อสร้างวิดีโอไม่ได้ยากเลยนะครับ จริงๆ เทคนิคการทำวิดีโอเพื่อโพสต์ tiktok นั้นยังมีอีกหลายเทคนิคนะครับผม ซึ่งผมจะค่อยๆทยอยทำคลิปออกไปโอเคครับ ก่อนจะจบคลิปก็เช่นเดิมนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ทั้งบน YouTube แล้วก็บน tiktok นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปนะครับ และวันหน้าก็น่าจะมีช่องเพิ่มนะครับ แต่ก็อีกคงพักหนึ่งนะครับ ต้องใช้เวลาอีกพักหนึ่งนะ รออะไรลงตัวก่อนนะครับผมส่วนจะมีความสนุกสนานแค่ไหนนั้น อันนั้นต้องรอดูนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ